คำพูดเชื่อมจิตกับจิตใต้สำนึกนะคะ ควรทำติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เป็นคำพูดที่ดี คำพูดในด้านบวก เพื่อสร้างพลังให้กับจิตใต้สำนึกของเรา แล้วเราจะค้นพบนะคะว่า พลังที่ยิ่งใหญ่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดนะคะ ขออนุญาตเสียงนี้และก็คำพูดต่อไปนี้ สร้างสรรค์ชีวิตใหม่ให้กับคุณที่เข้ามาได้ยินเสียงคลิปนี้นะคะ ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนสมบูรณ์ แข็งแรงเป็นปกติ ฉันแข็งแรง สมบูรณ์ มากขึ้น ฉันแข็งแรง สมบูรณ์ มากขึ้นในทุกๆวัน ฉันแข็งแรงมากขึ้นในทุกลมหายใจ ฉันมีผิวพรรณผุดผ่อง ฉันมีผิวที่ผ่องใส ฉันมีผิวที่มีออร่า มีสง่าราศี ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันยิ้มเก่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนมีอารมณ์ขัน ฉันเป็นคนตลก ฉันขำง่าย ฉันมีความสุข ฉันมีความรักในตัวฉันเอง ฉันรักทุกๆคน และฉันรักในทุกสรรพสิ่ง ฉันเป็นคนจิตใจดี ฉันร่าเริงแจ่มใส ฉันเบิกบาน ฉันเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนฉลาดหลักแหลม ฉันเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบ ฉันมีกัลยาณมิตรมากมายจากทั่วสารทิศ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกคนต่างรักฉัน ส่งเสริมและสนับสนุนฉันในทุกๆการคิด ทุกๆคำพูด และทุกๆการลงมือทำ ทุกคนรักฉันอย่างไร้ข้อจำกัด ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟืออย่างไม่จำกัด ความมั่งคั่งเหลือเฟือหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงินต่างรุมรักฉัน ทุกสกุลเงินหลั่งไหลมาจากทั่วทิศทั่วทาง ทั้งกลางวันกลางคืน ต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันทำ และเป็นความสำเร็จที่ดียิ่งกว่าทุกสิ่งที่ฉันทิ้งไปในอดีต เป็นความสำเร็จที่ฉันทำได้อย่างง่ายๆสบายๆ ฉันทำด้วยความสุข ฉันทำด้วยความสนุก และฉันทำด้วยความเติบโต ทุกคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่ฉันทำ และผู้คนเหล่านั้นก็ส่งต่อสิ่งนี้ออกไปอย่างไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดเช่นกัน ฉันมีพรสวรรค์อันเลอค่า ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันมีไอเดียพันล้าน ไอเดียของฉันล้นเหลือ ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่มากมายเหลือเฟือ ฉันมีความเชื่อที่ดี ฉันมีความเชื่อด้านดี ฉันมีความเชื่อด้านบวก ความเชื่อของฉันมีประโยชน์ต่อตัวฉันเองและผู้คนมากมาย ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันมีบุคลิกภาพที่ดี ฉันเป็นคนจิตใจดี ฉันเป็นคนมีเมตตากรุณา ฉันเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ฉันเป็นคนใจเย็น ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นคนมีน้ำใจ ฉันมีอิสรภาพเสรี ฉันเป็นคนสุภาพเรียบร้อย ฉันมีคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวาน ฉันมีน้ำเสียงที่นุ่มนวลไพเราะ ฉันมีน้ำเสียงที่สดใส ทุกคนชอบฟังเสียงที่ฉันพูดออกมา ทุกคำพูดของฉันเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ ฉันมีจินตนาการอันบรรเจิด ฉันมีปัญญาญาณเกิดขึ้นง่ายๆ ณ บัดนี้ ฉันมีความตระหนักรู้ ฉันตื่นรู้ในทุกๆลมหายใจ ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์เป็นปกติ ฉันแข็งแรงสมบูรณ์เป็นปกติมากขึ้น ฉันแข็งแรงสมบูรณ์เป็นปกติมากขึ้นแล้ว ฉันเป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์ปกติในทุกลมหายใจ ฉันมีผิวที่ผ่องใส ฉันมีผิวที่มีออร่ามีสง่าราศี ฉันมีผิวพรรณที่ผุดผ่อง ฉันยิ้มง่าย ฉันยิ้มเก่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนมีอารมณ์ขัน ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันเป็นคนขำง่าย ฉันเป็นคนตลก ฉันมีความสุข ฉันมีความรักในตัวฉันเอง ฉันมีความรักในทุกๆคน ฉันรักในทุกสรรพสิ่ง ฉันมีจิตใจดี ฉันร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน ฉันมีความฉลาดหลักแหลม ฉันมีปฏิภาณไหวพริบ ฉันมีกัลยาณมิตรมากมายจากทั่วสารทิศ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกคนต่างรักฉัน ทุกคนส่งเสริมสนับสนุนฉันในทุกๆอย่างที่ฉันทำ ทุกคนสนับสนุนฉันในทุกคำพูด ทุกคนสนับสนุนฉันในทุกการคิด ทุกคนรักฉันอย่างไร้ข้อจำกัด ทุกคนรักฉันอย่างบริสุทธิ์ใจ ทุกคนรักฉันอย่างไร้เงื่อนไข ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่งอย่างไร้ข้อจำกัด ความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงินหลงรักฉันหัวปักหัวปำ ทุกสกุลเงินนำพาแบงค์พันไทยเข้ามาหาฉันอย่างไม่จำกัด ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาฉันทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ทั้งยามหลับยามตื่นอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันทำ ความสำเร็จนี้ดียิ่งกว่าทุกสิ่งที่ฉันทิ้งไปในอดีต เป็นความสำเร็จที่ฉันทำด้วยความสุข เป็นความสำเร็จที่ฉันทำแล้วฉันทำได้ง่ายๆสบายๆ เป็นความสำเร็จที่ได้ผลด้วยความเร็วสุดจะคาดคิด เป็นความสำเร็จที่ผู้คนมากมายได้รับประโยชน์จากฉัน ฉันมีพรสวรรค์อันเลอค่า ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันมีไอเดียพันล้าน ไอเดียของฉันล้นเหลือเหลือเฟือ ฉันมีความเชื่อที่ดี ฉันมีความเชื่อด้านบวก ความเชื่อของฉันมีประโยชน์ต่อตัวฉันเองและต่อผู้คนมากมาย ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันมีบุคลิกภาพที่ดี ฉันเป็นคนจิตใจดี ฉันเป็นคนเมตตากรุณา ฉันเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นคนมีน้ำใจ ฉันมีอิสรภาพ ฉันมีอิสรภาพแล้วทุกด้าน ฉันเป็นคนสุภาพเรียบร้อย ฉันมีคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวาน ฉันมีน้ำเสียงที่นุ่มเพราะ น้ำเสียงของฉันกังวานสดใสนุ่มนวล ผู้คนชอบฟังน้ำเสียงของฉัน ฉันมีจินตนาการบรรเจิด จินตนาการของฉันทำได้จริงออกมาเป็นรูปธรรม ฉันมีปรีชาญาณ ฉันมีปัญญาญาณเกิดขึ้นง่ายๆ ณ บัดนี้ ฉันมีความตระหนักรู้ ฉันตื่นรู้ในทุกๆวันทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์ ฉันเป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์เป็นปกติแล้ว ฉันเป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์ในทุกลมหายใจ ฉันเป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์เป็นปกติแล้ว ฉันเป็นคนที่มีผิวพรรณอ่อนเยาว์ ฉันเป็นคนมีผิวพรรณผ่องใส ผิวฉันมีออร่ามีสง่าราศี ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนมีอารมณ์ขัน ฉันเป็นคนตลก ฉันขำง่าย ฉันยิ้มง่าย ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันมีความรักในตัวฉันเอง ฉันรักทุกๆคน และฉันรักทุกสรรพสิ่ง ฉันเป็นคนจิตใจดี ฉันมีกัลยาณมิตรมากมายจากทั่วสารทิศ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกคนต่างรักฉัน ส่งเสริมสนับสนุนฉันในทุกการกระทำ ในทุกๆคำพูด และทุกๆการลงมือทำอย่างไร้ข้อจำกัด ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟืออย่างไม่จำกัด ทุกสกุลเงินหลั่งไหลต่างเข้ามาหาฉัน ทุกสกุลเงินต่างหลงรักฉัน ทุกสกุลเงินต่างนำพาแบงค์พันไทยมาหาฉันอย่างไม่จำกัด เข้ามาหาฉันทุกวินาที เข้ามาหาฉันทั้งยามหลับยามตื่น เข้ามาหาฉันทั้งยามกลางวันทั้งกลางคืน เข้ามาอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันทำ เป็นความสำเร็จที่ดียิ่งกว่าทุกสิ่งที่ฉันทิ้งไปในอดีต เป็นความสำเร็จที่ฉันทำด้วยความสุข ด้วยความสนุก และเบิกบาน เป็นความสำเร็จที่ทำให้ผู้คนมากมายได้รับประโยชน์ และผู้คนมากมายเหล่านั้นก็ได้ส่งต่อออกไปอย่างไม่จำกัด และไม่สิ้นสุดเช่นกัน ฉันมีพรสวรรค์อันเลอค่า ฉันมีไอเดียพันล้าน ฉันมีพรสวรรค์มากมายเหลือเฟือล้นเหลือ ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันมีความเชื่อที่ดี ฉันเป็นคนมีความเชื่อด้านดี ฉันมีความเชื่อด้านบวก ฉันมีความเชื่อที่นำออกมาเป็นรูปธรรม ความเชื่อนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวฉันเอง และต่อผู้คนมากมายในโลกใบนี้และจักรวาลนี้ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันมีบุคลิกภาพที่ดี ฉันเป็นคนจิตใจดี ฉันมีความเมตตากรุณาปราณี ฉันเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันมีน้ำใจ ฉันมีอิสรภาพเสรี ฉันมีความสุภาพเรียบร้อย ฉันมีคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวาน ฉันมีน้ำเสียงที่นุ่มเพราะกังวาน น้ำเสียงของฉันสดใสนุ่มนวล ผู้คนมากมายชอบฟังเสียงของฉัน ผู้คนชอบฟังเสียงของฉันและได้ประโยชน์และได้คุณค่าจากสิ่งที่ฉันพูดออกไป ฉันมีจินตนาการที่บรรเจิด และจินตนาการอันนั้นทำได้จริงออกมาเป็นรูปธรรม ฉันมีปัญญาญาณเกิดขึ้นง่ายๆณบัดนี้ ฉันมีความตระหนักรู้ ฉันตื่นรู้ในทุกๆวัน ฉันตื่นรู้ได้อย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ